เพลงสุดท้ายแล้ว เริ่มปากซีดแล้ว ว่าไงพ่อหมู เพลงสุดท้ายแล้วนะอย่ายื้อให้ผมอยู่ต่อนะเพลงสุดท้ายแล้ว ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหารหนุ่มทบสองลูกอีสานมาประจำการแดนมาเล บ้านเมืองขัดแย้ง สายตาระแวงพากันว้าเว ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเป แขวนบนเส้นได้ไปบอก ปืน บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากจรตอนนี้ ลมดึกโชยมาวีวี คงหลับฝันดี กันตลอดคืน หนุ่ม อีสานเกณฑ์ออกล่าตะเวนเสียจนดึกดื่น ดาดเดาเสียงนกกลางคืนแววซ่อนเสียงปืนจากชายเขาไกล ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์สาวเอาเพียงพี่กับบ่าวอีสาน ยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเราก็เป็นคนไทยปลดประจำการกลับบ้านเมื่อใด น้องที่ให้เบอร์ไป มันโทรมา เทือกเขาบูโดทาบทะมึนไกลมากมายความลับเพลงเฮียอะไรของมันวะเนี่ย เคยฟังอยู่ตอนพ่อร้องเอาเพลงลูกทุ่งอยากร้องเพลงลูกทุ่งมีเพลงลูกทุ่งแนะนำไหมขอหนึ่งเพลงจะลงละ